โอเคครับ อันนี้สัปดาห์ที่ ยี่สิบ นะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนน้ำใหม่นะ แล้วก็ ใส่พวก แบกไปเพิ่มนะครับ นิดเดียวนะ ก็เป็นพวกเอซูฝาทองแล้วก็ พี เอส บี นะครับ ก็ตลอดเวลา ห้าถึงหก วันที่ ที่ตั้งตู้ที่คอนโดนะครับ ที่กรุงเทพนะ ก็ผมใส่ พี เอส บี ทุกวันเลยนะครับ วันละประมาณแบบ หยอดน้อยๆครับ ประมาณ สอง ซีซี ถึง ห้า ซีซี นะ ก็ถ้าที่ดูก็โอเคนะครับ แล้วก็ตะไคร่ ตะไคร่พวกนี้ก็ขึ้น ปกตินะ แล้วก็กุ้งนะครับ เท่าที่ดูก็ไม่ ไม่ได้เป็นอะไรกันนะครับ ก็โอเคนะ เหลืออยู่สี่ตัวสุดท้ายนะครับ ก็ รอสุดท้ายแล้วนะ ตามคลิปก่อนที่ได้แจ้งไปเลยนะครับ เท่าที่ดูตอนนี้โดยรวม ไม่ไม่ได้มีอะไรแปลกนะครับ แล้วผมก็ใส่ใบเอ่อใบหม่อนลงไปด้วยนะ ก็ช่วยในเรื่องของ เป็นอาหารให้กุ้งนะครับ แล้วก็ทำให้น้ำดีขึ้นด้วยนะครับ เพราะตอนแรกน้ำมันขุ่นนะ ก็พอใส่ใบหม่อนไปมันก็ใสขึ้นนะ แต่ตอนนี้มันจะเริ่มขุ่นๆมีฟุ้งๆเห็นไหมครับ พอดีผมดูดใบหม่อนที่ใส่หมักไว้ประมาณ สามสี่ วันออกนะ เพราะใบมันเปื่อยหมดแล้ว แล้วเดี๋ยวผมเหลือใบหม่อนใบสุดท้ายนะครับ ที่ ใบใหญ่มากอ่ะ เดี๋ยวผมเอามาต้ม สิบห้านาที แล้วก็น่าจะมาใส่มาใหม่นะครับ เพราะรู้สึกว่ามีใบหม่อนแล้วอุ่นใจนะ แล้วก็โดยรวมนะครับ ก็ เห็นตัวนั้นไหมครับ ตัวนั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะท้องสูงมากเลยนะครับ แต่เดี๋ยวต้องรอหน่อย แล้วก็ไอ้พวกตัวตัวที่นิ้วก้อยผมชี้เนี่ยมัน มันยังเด็กอยู่ครับ แต่มันเป็นตัวผู้นะ ถ้าที่ผมดูสองตัวเนี้ย แต่ไม่แน่ใจว่าไอ้ตัว ตัวสีดำเนี่ยมันเป็นตัวเมียหรือเปล่า เพราะว่าท้องมันแอบอ้วนนะ แต่ผมดูแล้วน่าจะอ้วนเฉยๆ แล้วก็จะมีตัว เอ่อ Fancy Tiger สีดำนะครับ ที่ น่าจะเป็นตัวเมียนะ เดี๋ยวผมเลื่อนให้แป๊บนึง นี่นะ มันดูข้างท้องไม่เห็นนะ เนี่ยครับ อ่า น่าจะมีอยู่แค่นี้นะ ในตู้นะครับ ก็ ตอนนี้ก็คงต้องรอเวลาพิสูจน์แล้วครับ ว่ารอดไม่รอดนะ แต่ถ้าที่รู้คือตอนนี้ ผมใช้น้ำ อาร์ โอ แบบเกือบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ ก็มีแอบ ใช้น้ำประปาเติมบ้างบางทีนะครับ แบบว่า ขี้เกียจอะไรเงี้ย เพราะว่าน้ำ อาร์ โอ นี่ผม เป็นถังแบบนี้นะ แล้วเดี๋ยวไปเติมตู้ ตอนนี้ยังไม่ได้เติมนะครับ หมดไปหนึ่ง หมดไปหนึ่งถังแล้วเนี่ยคือถังนี้ เหลือถังนี้นะครับ ก็เดี๋ยวตอนไปเติมน้ำผมจะถ่ายคลิปให้ดูนะครับ ว่าเออเติมแล้วเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ถังที่เอาไปเติมคงถังนี้แหละ แต่เดี๋ยวจะดูว่ามันเอาเข้าตู้ได้ไหมนะครับ เพราะถังใหญ่อยู่ เดี๋ยวจะได้ลองทีเดียวเลย ตอนนี้ค่าน้ำอยู่ประมาณเอ่อ ที ดี เอส อยู่ประมาณแปดสิบนะครับ แอบแอบสูงกว่าที่ผมคิดไว้นิดนึงนะ เพราะผมกะว่าให้มันอยู่ประมาณสักหกสิบ แต่แปดสิบแล้วเดี๋ยวถ้าทิ้งไว้เปลี่ยนสัปดาห์หน้าน่าจะขึ้นไปเป็นร้อยแน่เลย ผมเลยว่าเดี๋ยวค่อยๆวัดดูไปเรื่อยๆครับ ว่าแต่ละวันจะประมาณไหนนะครับ แล้วเดี๋ยวสัปดาห์ที่เอ็ดผมมาอัปเดตให้ฟังแล้วกันนะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ถ้างั้นคลิปนี้น่าจะไม่มีอะไรมากแล้วครับ ก็เดี๋ยว น่าจะขออนุญาตจบคลิปนะ แล้วก็ดูสัปดาห์ที่ยี่สิบเอ็ดต่อนะครับ คลิปตัดช้านิดนึงนะครับ พอดีว่าช่วงนี้โดนทำ โอ ที นะครับ ก็จะไม่ค่อยว่างตัดคลิปนะ แต่เดี๋ยวจะพยายามรีบตัดมาให้ดูกันนะครับ ขอบคุณครับ เจอกันครับ